แผลสักวันที่เจ็ดครับเพื่อนๆครับก็ลอกนะครับลอกจะหมดแล้ว ก็เหลือแค่ขุยๆก็ลอกหมดแล้วนะฮะ ไม่ได้ใช้ยาอะไรเลยนะครับ ปล่อยปล่อยธรรมชาติเลย แค่แค่ไม่โดนสบู่โดนอะไรเฉย ครับ เพราะถ้าเป็นแผลนะมันจะรู้ว่าเป็นแผลตั้งแต่วันแรกวันสองนะถ้าเป็น ครับ อย่างเงี้ยฮะ แทงไม่ได้แรงนะฮะแทงไม่ได้แรง แทงเบาๆนิ่มๆเลยนะ ก็สำหรับแผลนี้เอาไว้เท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆดูเล่นกันครับผม